ครับก็สวัสดีวันที่ 14 มกราคม 2567 ก็มาพบเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะวันนี้ฉันก็พาแกมากับขบวนรถเร็ว 136 อุบลกรุงเทพนะ ซึ่งผ่านสถานีกลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดลื่นลมแสนชื่นชมในเสรีโอ้โห เพราะจริงๆนะแต่ท่านนี่ร้องเพลงเพราะจริงๆนะ <laughs> นะเอาเข้าทางแยกดีวันนี้ฉันก็จะพาแกเข้าสู่สถานีมวกเหล็กนะครับผมสถานีมวกเหล็กนี่เราก็เข้าทางหลีกนะเพื่อหลีกขบวน233วันนี้ฉันก็จะพาแกให้มาชมทางรถไฟทางคู่ ซึ่งมันลอยอยู่บนฟงบนฟ้านู่นเป็นไงโอ้โหสวยไหมล่ะนะสวยงามมาล่ามตานะเหมือนโอ้โห รถไฟทางยุโรปนะตอนที่ฉันเคยดูหนังตอนเด็กๆอ่ะโอ้โหเนี่ยนะรถมันจะสูงอย่างนี้แหละมันจะสูงอย่างนี้แหละตอนนี้เราก็เข้าสู่สถานีมวกเหล็กแล้วนะฉันก็จะให้แกดูมุมมองหน้ารถไฟคุยไปกับฉันนะดูวิวทิวทัศน์ว่าโอ้โหทางรถไฟทางคู่ตรงนี้เนี่ยมันสวยจริงๆสวยที่สุดสวยที่จะเกินบรรยายใดๆที่จะออกมาเป็นคำพูดได้เลยนะถ้ามีสวยกว่านี้เอามาแข่งกันมาชมกันนะครับผมตอนนี้เราก็เข้าสู่ทางหลีกเรียบร้อยค่อยๆเคลื่อนเข้ามาโดยใช้ความเร็วไม่เกิน15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมไอ้ที่เห็นไวๆนี่ฉันเร่ง speed นะจริงๆแล้วเราวิ่งด้วยความเร็วไม่เกิน45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งแต่กลางดงนะตั้งแต่กลางดงพงป่าเขานะครับผมจะวิ่งด้วยความเร็ว45 กิโลเมตรนู่นยาวไปถึงนู่นมากกว่าเบานู่นนะครับผมนะเลยผาเสด็จไปมากกว่าเบานู่นนะครับผมเพราะว่ามันทุกช่วงนี้เป็นทางเข้าอะเนาะนี่คือสถานีมวกเหล็กนะหูคนเต็มไปหมดเลยนะสังเกตให้ดีทุกคนเต็มไปหมดว่าตรงนี้สถานีนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะสามารถที่จะไปเที่ยวตามที่ต่างๆได้เพราะเขามีน้ำตกเจ็ดสาวนุ่งเจ็ดสาวน้อยแล้วก็อื่นๆอีกมากมายใครอยู่แถวนี้ก็มาบอกมากล่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบบ้างว่าบ้านแกมีอะไรเด็ดมีอะไรดีนะฉันก็เสนอแค่นี้แหละแล้วก็มาเจอกันในตอนต่อไปนะแกนะ